สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์คอลัมน์ เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศามานำเสนอครับ เพื่อไทยเรื่องเยอะถ่ายเลือดคัดออก กรณีนายวันอยู่บำรุง ลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย ตามหลังการออกจากตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข หลังจากไปปรากฏตัวร่วมลุ้นผลคะแนนเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกับบิ๊กแจ๊ส พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่าง คู่แข่งของผู้สมัครพรรคเพื่อไทย โดยเหตุการณ์บานปลาย เมื่อร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงพ่อของนายวัน ได้ท้าทายให้พรรคเพื่อไทยขับเขาออกจากพรรค เพื่อจะได้หาสังกัดพรรคใหม่ โดยปัจจุบันเป็นสสบัญชีรายชื่อ ก่อนหน้านี้ นายวันอยู่บำรุง แพร่ภาพสดผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวกล่าวถึงความในใจหลังมีข่าวลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข โดยเริ่มต้นทักทายแฟนคลับว่า วันนี้บรรยากาศดีแต่สถานการณ์ไม่ค่อยดี หากเป็น เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามจะทราบว่า ตนอยู่บางบอนอยู่เพื่อไทย ไม่เคยคิดที่จะหนีหายไปไหน ตราบใดที่พรรคเพื่อไทยยังรักและเมตตา แต่วันใดที่พรรคเพื่อไทยไม่รักและไม่ให้โอกาสตนแล้วก็ต้องไป ไม่เคยคิดเลยว่าวันนั้นจะมาถึงแล้ว วันพรุ่งนี้จะให้ทีมงานไปยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ส่วนสัปดาห์หน้า จะไปยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ในวันกล่าวว่า รู้สึกใจหายเพราะเป็นสมาชิกมาตั้งแต่พรรคพลังประชาชนจนถึงพรรคเพื่อไทย แต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไป ส่วนรายละเอียดไม่อยากพูด และตนต้องไปทบทวนตัวเองด้วยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไร ขอพูดเพียงเท่านี้เพราะไม่อยากพูดอะไรแล้ว พูดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา สถานการณ์ย่ำแย่ลง ก็ตามที่เป็นข่าวหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ ตนนิ่งกว่าเก่าเยอะ มีความในใจอีกเป็นหมื่นล้านคำที่จะพูดแต่ขอเก็บไว้ ถ้าตนถูกกระทำเมื่อไหร่จะพูด เมื่อก่อนมีอะไรที่พาดพิงพรรคตนก็จะสวนให้ทัวร์ก็มาลงที่ตน ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้จะมาถึงและคิดอยู่เสมอว่าสักวันน่าจะมีวันนี้ แต่ไม่คิดว่ามาเร็วมีอะไรจะพูดอีกเยอะแต่ไม่บอก คนฟังอึดอัดผมก็อึดอัด ผมยังรักผู้ใหญ่ทุกคนของพรรคเพื่อไทยเคารพคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรครักท่านทักษิณคุณหญิงพจมานพี่ปูยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะครอบครัวผมสนิทกับครอบครัวท่านมาตั้งแต่เก่าก่อน การเวลาเปลี่ยนไปอะไรอะไรก็เปลี่ยนไป ผมยังรักพรรคเพื่อไทยเสมอ แต่สัปดาห์หน้าต้องขอไปลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยใจหาย นายวันกล่าว ขณะที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงกล่าวภายหลังนายวันอยู่บำรุงบุตรชาย ลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีเพื่อแสดงความรับผิดชอบ กรณีที่มีภาพไปร่วมติดตามผลการนับคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.ปทุมธานี ที่บ้านพักของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ว่า เรื่องที่เกิดขึ้นทราบว่า นางสาวแพทองธารหัวหน้าพรรคเพื่อไทยรวมทั้งนายเศรษฐาแสดงความไม่พอใจนายวันในเรื่องนี้อย่างรุนแรง ถึงขั้นระบุว่าจะต้องหยุดทำงานนายวันเลยทำหนังสือลาออกเองเสียเลย เมื่อหนุ่มนายวันลาออกแล้วผมจะอยู่ในพรรคเพื่อไทยต่อไปอย่างไร ก็เลยขอให้พรรคขับผมออกจากพรรคตามระเบียบพรรคการเมืองเพื่อจะได้ไปสังกัดพรรคการเมืองใหม่ ซึ่งขณะนี้มีพรรคการเมือง สองถึงสาม พรรคติดต่อเข้ามาแล้ว ยืนยันว่าผมตกได้แต่ผมต่ำไม่ได้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าว ขณะเดียวกันปฏิกิริยาจากอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ถือว่าซีเรียสพอสมควร และมีลักษณะแตกหักกับบ้านอยู่บำรุงอย่างชัดเจน โดยเธอย้ำว่าจะไม่ไปเคลียร์กันอีกแล้ว ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต้องปกครองคนหมู่มาก ก็ได้ตักเตือนไป และนายวันก็บอกว่าจะยื่นใบลาออกจากตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ดิฉันก็บอกไปว่าแล้วแต่ให้เป็นวิจารณญาณ และตักเตือนไปตามหน้าที่ เพราะคนในพรรคและสสในพรรคที่เห็นภาพก็ถามกันมามาก เราก็ต้องคุยกันอยู่แล้ว ไม่ว่าในวันหรือคนอื่นๆต้องให้เกียรติพรรคและนายชาญพวงเพชรก็เป็นผู้สมัครที่พรรคเพื่อไทยส่งก็ต้องให้เกียรติทั้งผู้สมัครและการสนับสนุนของพรรค เมื่อถามว่า จะมีโอกาสเดินทางไปบ้านริมคลองหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่ายังไม่มีการวางแผนตรงนั้น แน่นอนว่าเมื่อสำรวจปฏิกิริยาทั้งสองฝ่ายแล้วถือว่าตัดขาดกันอย่างชัดเจน แม้ว่าโดยความหมายคงจะไม่มีการขับร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงออกจากพรรค เนื่องจากคงไม่ต้องการให้ไปสังกัดพรรคการเมืองอื่นแล้วกลับมาทิ่มแทงพรรคเพื่อไทย แต่จะใช้วิธีตรึงให้คาอยู่แบบนี้ อย่างไรก็ดีหากมองในภาพรวมๆกรณีที่เกิดขึ้นกับครอบครัวอยู่บำรุงของร้อยตำรวจเอกเฉลิม ที่เคยเป็นกำลังหลักในฐานะขาใหญ่บางบอนฝั่งธน แต่มาวันนี้เหมือนกับการถูกผลักไสออกไปอย่างไม่ใยดีส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะพวกเขาหมดราคาหมดความสำคัญแล้วก็ได้ แต่อีกด้านหนึ่ง มันก็สะท้อนให้เห็นอีกว่า ภายในพรรคเพื่อไทยเวลานี้ไม่เหมือนเดิม มีทั้งคนเดินออกจากพรรคและมีคนที่ถูกบีบให้ออก ซึ่งตรงกันข้ามกับคนที่เดินสวนเข้ามา ซึ่งอาจเป็นเพราะมีความพยายามในการถ่ายเลือดใหม่ กำลังปรับการบริหารงานใหม่ หลังจากที่นางสาวแพทองธารเข้ามารับช่วงต่อในฐานะลูกสาวเฒ่าแก่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้จับตาการเคลื่อนไหวของมวลชนคนเสื้อแดงที่เริ่มหันหลังให้กับพรรคมากขึ้น กรณีของนายวรชัยเหมะ อดีตแกนนำคนเสื้อแดง และเป็นที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัย ที่ออกมาวิจารณ์การทำงานของนายเศรษฐา แม้ว่าจะถูกเบรกจนหัวทิ่มก็ตาม แต่มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจภายใน แม้ว่าสำหรับนายวรชัย ถือว่าเป็นแค่ระดับปลายแถว ไม่มีความสำคัญอะไรนัก แต่มันก็สะท้อนอารมณ์ของบางคนในพรรค เหมือนกับเรียกร้องความสนใจอะไรประมาณนั้น แต่ขณะเดียวกัน ก็ทำให้ต้องจับตามองถึงอนาคตของวรชัยเหมะว่า ในอนาคตจะมีชะตากรรมเช่นไร จะต้องถูกบีบให้ออกจากตำแหน่งการเมืองที่มีอยู่หรือไม่ อย่างไรก็ดี สำหรับพรรคเพื่อไทยในวันนี้ หากมองเข้าไปแล้วถือว่ามีความคุกรุ่นพอสมควร ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม จนหลายคนมองเห็นว่ากำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยลงไปเรื่อยๆ แม้ว่านายทักษิณได้กลับมาคุมเกมด้วยตัวเองก็ตาม แต่กลายเป็นว่าในเรื่องภาพลักษณ์กลับไม่ได้ดีขึ้นเลย พิสูจน์ได้จากผลสำรวจที่ออกมาทุกครั้ง ความนิยมลดน้อยลงไปทุกครั้ง จนมีการระบุว่า หากมีการเลือกตั้งวันนี้ พรุ่งนี้จะแพ้เลือกตั้งและแพ้มากกว่าเดิมอีกด้วย ดังนั้นหากมองกันแบบทำความเข้าใจ มันก็เหมือนกับว่าพรรคเพื่อไทยกำลังปรับเปลี่ยนภายใน เพื่อเร่งสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ทันยุคสมัย มีการผลักดันทีมรุ่นใหม่ เข้ามามีบทบาททดแทนรุ่นเก่า เหมือนกับการถ่ายเลือดใหม่ อีกทั้งยังมีการคัดออกหากไม่มีความจำเป็น กรณีของพวกอยู่บำรุงก็เป็นตัวอย่างให้เห็น เพียงแต่ว่าผลที่ออกมาเวลานี้มันยังไม่ปัง ตรงกันข้ามยังไม่เห็นแนวโน้มที่ฟื้นขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ